Kiss for you.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกท่านนะครับพบกับผม Burning Board Game Channel นะครับใครไม่เผาเราเผา วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวบอร์ดเกมนะครับที่อยู่ในอันดับ top ร้อยของ BoardGameGeek นะครับก็คือเกม Mombasa นั่นเองนะครับก็เป็นเกมเก่าแล้ว แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าประมาณมันออกมาเมื่อตอนปีไหน แต่ผมเพิ่งได้เล่นปีนี้เองนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้มีโอกาสเคยเล่น Black Ops ฮ่องกงมาก่อน ซึ่ง สอง เกมเนี่ยมีระบบเรื่องของการเล่นการ์ดการเก็บการ์ดเขาเรียกว่า deck building ก็ได้นะครับแต่ว่ามันไม่เหมือน deck building ที่อยู่ในพวก Stellarium อะไรพวกนี้นะครับหรือ Clank นะครับมันเป็น deck building อีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็มีความลักษณะคล้ายคลึงกับ deck building นั่นเองนะครับไม่รู้จะพูดให้มันวกไปวนมาทำไมนะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของ mechanic ทีหนึ่งแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าเฮ้ยมันก็คล้ายๆ deck building แหละนะครับแต่วิธีการเล่นการ์ดของมันเนี่ยมันแตกต่างและมีความพิเศษเฉพาะตัวนิดนึงนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ set up ของเกม Mombasa กันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับดูที่ตัว main board ก่อนครับ main board เนี่ยมันก็จะมีตัวพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมด สี่ สีนะครับอันนี้ไม่ว่าเราจะเล่นกันกี่คนนะครับเราก็เอาบ้านมาวางเรียงกันนะครับสีดำสีส้มสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับวางทุกช่องเลยนะครับจากนั้นนะครับให้ทำการไอตัวบอร์ดด้านข้างเนี่ยครับมันจะเป็นมันจะมีเขาเรียกสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ บี หนึ่ง มันมีถึง D นะครับ A B C D นะครับคราวนี้เขาบอกว่าถ้าเกมแรกเนี่ยเกมแรกที่เราเพิ่งเล่นกันนะครับเขาให้เซต A อยู่ที่เมือง Mombasa นะครับ เอ หนึ่ง อยู่ที่ Mombasa นะครับแล้วก็ บี หนึ่ง อยู่ที่เมืองแคปทาวน์นะครับแล้วก็ ซี หนึ่ง อยู่ที่เมืองเซนหลุยนะครับแล้วก็ ดี หนึ่ง อยู่ที่เมืองไคโรนะครับแต่ถ้าเกิดเราโปรแล้วนะครับเขาบอกว่าการสุ่มพวก tile พวกนี้ครับมันมี สอง ด้านนะครับมันจะมีด้าน บี หนึ่ง กับด้าน บี สอง นะครับเขาบอกว่าให้เอาการ์ดพวกนี้นะครับมันจะมีการ์ดนี้มาให้นะครับเราสามารถใช้การ์ดเนี่ยเป็นตัวสุ่ม tile พวกนี้ได้นะครับว่าแต่ละเมืองนะครับจะได้เล่น tile แบบไหนนะครับเปิดมานะครับนี้เป็น ซี สอง นะครับเราก็เอา ซี สอง มาเซตที่แคปทาวน์อย่างนี้ก็ได้นะครับตรง Mombasa นะครับก็สุ่มมานะครับอ่าเป็น บี หนึ่ง อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับมันก็จะทำให้การเล่นแล้วก็ strategy ในการวางแผนในการเล่นเนี่ยในแต่ละรอบก็จะต่างออกไปด้วยนะครับต่อมานะครับตรงนี้ครับจะเป็นตัวการ์ดที่เราจะต้องซื้อไปเก็บในมือของเรานะครับก็เป็นอ่า deck building นั่นแหละไปสร้าง deck ของเราให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะครับโดยการ์ดเนี่ยมันจะแบ่งเป็นการ์ดประเภท A นะครับมีสัญลักษณ์ A อย่างนี้นะครับแล้วก็การ์ดประเภท B C D E นะครับมีอยู่ทั้งหมด ห้า deck นะครับโดยที่เวลาเราเปิดนะครับเราจะเปิดจากบนลงล่างเสมอนะครับตอน set up นะครับเปิดจากบนลงล่างนะครับเปิด A นะครับไล่ลงมาเลยทีนี้ A มันจะมีแค่ เจ็ด ใบนะครับสามใบที่เหลือตรงนี้ก็จะเป็น Type B แล้วนะครับเราก็จะเล่นเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวตอนจบรอบนะครับการ์ดที่อยู่ตรงแถวเนี่ยทั้งหมดจะถูกเคลียร์ทิ้งนะครับแล้วมันก็จะถูกเลื่อนมาทางขวานะครับแล้วก็เปิดไล่ลงต่อมาเรื่อยๆครับ deck A หมดแล้วแล้วเปิด deck B ต่อนะครับถ้า deck B หมดเราก็เปิด deck C ต่อนะครับแล้วเปิดไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการเซตการ์ดต่อมานะครับด้านบนนี้นะครับมันจะมี tile ที่เป็น tile หนังสืออย่างเงี้ยครับก็จะมี A B C นะครับโดยที่ใน main board เนี่ยเขาจะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่าตรงไหนจะวาง A ตรงไหนจะวาง B นะครับก็มันจะวางอย่างละสองแถวนะครับอย่างละสองคอลัมน์นะครับก็จะมีประเภทละสี่หนังสือนะครับมีทั้งหมด สิบสอง อันนะครับจากนั้นนะครับตัวเนี่ยครับตัวนับรอบนะครับมันก็จะมีเราเกมนี้จะเล่นกันทั้งหมดเจ็ดรอบนะครับแล้วเขาจะเอาตัวเงินสองบาทเนี่ยไปวางไว้ตั้งแต่รอบสองเป็นต้นมานะครับรอบแรกจะไม่ได้วางนะครับมันจะวางตั้งแต่รอบสองนะครับอันนี้ก็เซตเสร็จแล้ว main board มีแค่นี้เลยนะครับเกมนี้นะครับอ่าลืมบอกไปเกมนี้มันจะมี resource แค่อย่างเดียวนะครับก็คือเงินนะครับมีมีแค่เงินเลยนะครับที่เราต้องทำการเก็บแล้วก็ตัวที่เป็นใน tile แต่ละอันเนี่ยให้เราเอาโทเค็นมาวางที่กรอบสีเหลืองนะครับทุกสีเลยนะครับไม่ว่าจะเล่นกันกี่คนก็วางไว้นะครับตรงกรอบสีเหลืองซ้ายสุดนั่นเองนะครับต่อมานะครับมาดูในส่วนของ Player Board นะครับ Player Board มีอะไรบ้างนะครับที่เราต้องทำการ set up ครับอย่างแรกครับตัวนี้จะเป็นตัว First Player Marker นะครับแล้วก็มี track เพชรนะครับเอามาไว้ตรงรูปสัญลักษณ์เพชรอย่างนี้เอาเพชรมาวางไว้นะครับเราจะได้ตัว worker สำหรับทำ action เกมนี้มีระบบ worker placement ด้วยนะครับได้ worker มาสองตัวนะครับอันนี้จะเป็น track เขียนหนังสือนะครับก็เป็นเหมือนขวดน้ำหมึกนะครับเอามาวางไว้นะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับการ์ดสี่ใบเนี่ยครับจะเป็นการ์ดแจกเริ่มต้นสำหรับผู้เล่นนะครับโดยที่มันจะมีสังเกตจากด้านล่างนะครับมันจะมีศูนย์ถึงสามนะครับคนที่เล่นคนแรกนะครับจะได้ใบศูนย์ไปนะครับส่วนคนที่เล่นคนที่สองก็ได้ใบหนึ่งแล้วก็ใบสองแล้วก็ใบสามตามลำดับไปนะครับก็แจกให้กับผู้เล่นไปเลยนะครับจากนั้นนะครับผู้เล่นจะได้ tile หนังสือสอง tile นะครับซึ่งเป็นตัวที่จะบอกว่าเราจะสตาร์ทที่ไหนนะครับโดยเปิดมาเนี่ยเราให้เราเลือกหนึ่งอันนะครับที่เราอยากจะได้นะครับสมมุติว่าผมเลือกที่ไคโลแล้วกันนะครับเราก็เอาหนังไอตัวเนี้ยนะครับมาวางไว้ตรงนี้ตัวหมึกเนี่ยวางไว้นะครับอย่างนี้นะครับมีอะไรนะครับไคโลเนี่ยไอตัว tile ตัวนี้มันจะบอกอะไรนะครับต่อมานะครับก็ลืมบอกไปเราจะได้ deck บนมือเราก่อนนะครับตามสีเลยนะครับมันจะมีสีด้านล่างนี้นะครับก็อันนี้จะเป็น deck ของสีฟ้านะครับเขาบอกว่าให้ทิ้งการ์ดสามใบบนไอ้ทิ้งการ์ดสามใบก่อนนะครับก็คือสองกล้วยหนึ่งกล้วยแล้วก็สองหมวกนะครับเดี๋ยวบอกอีกทีนึงว่าสัญลักษณ์พวกนี้คืออะไรนะครับเราก็ทิ้งไปก่อนเลยสองกล้วยสองหมวกอ่าสองหมวกคืออันนี้นะครับทิ้งไปหนึ่งใบอ่าเรามีตัวนี้เรามีสองหมวกสองอันนะครับก็ทิ้งเป็นหนึ่งเลือกไปหนึ่งใบนะครับสองกล้วยนะครับอ่านี่สองกล้วยตามแถวมานะครับแล้วก็หนึ่งกล้วยโอเคแล้วการ์ดนี้ก็ขึ้นมือเราเลย deck เริ่มต้นเราจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็เก็บไว้นะครับเกมนี้ไม่ต้องแบบไม่ต้องสับเลือกขึ้นมาโจขึ้นมาอันนี้คือเวลาเราเล่นเนี่ยเราสามารถเลือกเล่นบนมือของเราทั้งหมดได้เลยนะครับอันนี้ก็จะอ่าลืมนะครับเราก็จะได้เงินหนึ่งบาทเริ่มต้นด้วยนะครับอันนี้ก็เซตเสร็จแล้วของ Player Board อันนี้ไปวางด้วยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเกมเกมนี้นะครับมันมีวิธีการทำแต้มยังไงบ้างนะครับก่อนจะไปถึงวิธีการเล่นเนี่ยครับมันจะมีชีตตัวนี้เป็นตัวสรุปการสกอร์แต้มให้นะครับโดยที่อย่างแรกนะครับก็คือเงินเงินเรามีเท่าไหร่นะครับเป็นแต้มเท่านั้นเลยมีห้าบาทก็เป็นห้าแต้มนะครับต่อมานะครับตัวแต่ละ track แต่ละอันที่เราเดินไปนะครับแต่ละเมืองก็จะมีทั้งหมดสี่เมืองนะครับโดยนะครับเวลาเราเดิน track ไปเนี่ยครับมันจะมีเลขอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เอ่อเลขสามเลขห้านะครับแล้วก็เลข หกเลขเก้านะครับหมายความว่าถ้าเกิดเดินไปทางขวาถ้าเราเดินได้ไปขวาสุดเนี่ยเราจะได้เลขตัวนี้เยอะมากเลขตัวนี้ไว้ทำอะไรสมมุติว่าผมเดินมาถึงถึงช่องเก้าเลยนะครับแล้วบ้านพวกนี้นะครับมันถูกเอาไปวางลงใน map ซึ่งเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งว่ามันปลดได้ยังไงนะครับตอนจบเกมนะครับมันจะเอาเลขบน tax ตรงนี้ครับเก้านะครับคูณกับเหรียญที่อยู่ในช่องสีแดงอันนี้มันคือ tax ของสีแดงนะครับตรงนี้คือ tax ของสีดำนะครับส่วนข้างบนนั้นคือ tax ของสีเหลืองแล้วก็ด้านซ้ายคือ tax ของสีขาวนะครับมันจะคิดทุกเมืองเลยนะครับผมมีสองอ่าเมืองนี้มันมีบ้านปลดออกไปนะครับมีอยู่สองเหรียญนะครับบวกกับ tax ตรงนี้ที่เป็นเก้ามันเรียกเหมือนเป็นหุ้นของเรานะครับเรามีหุ้นของเมือง Cape Town เนี่ยอยู่ที่เก้าแล้วโรงงานของเขาเนี่ยถูกสามารถเอาไปก่อตั้งบนแผนที่ได้นะครับแล้วก็สามารถปลด income ได้เนี่ยสองเหรียญนะครับมันจะเอาเก้าคูณสองเป็นสิบแปดนะครับเนี่ยครับมันก็จะคิดแบบนี้ทุกเมืองเลยเมืองฝั่งนู้นเราก็ดูว่าเราอยู่ tax ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ดูว่าบ้านตรงนี้มันถูกสร้างไปเท่าไหร่แล้วมันมีเหรียญเงินออกมาเท่าไหร่นะครับเราก็คูณตามจำนวนนั้นนะครับก็คิดทุกสี่เมืองเลยจากนั้นนะครับ player board นะครับมีการสกอร์แต้มอยู่สองที่นะครับที่แรกนะครับก็คือการเดินเพชรตรงนี้ครับเวลาเราเดินเพชรมาเนี่ยแล้วเราข้ามมาเนี่ยครับเราจะได้สิบแต้มนะครับถ้าเราข้ามช่องนี้มาเนี่ยได้สิบห้าแต้มข้ามช่องนี้เนี่ยได้ยี่สิบห้าแต้มนะครับส่วนการเขียนหนังสือนะครับถ้าเราข้ามช่องนี้มาเนี่ยก็ได้สิบแต้มนะครับแล้วก็สิบห้าแต้มมันจะมีบอกอยู่ชัดเจนนะครับซึ่งถ้าเราเราเขียนหนังสือไปถึงช่องสุดท้ายได้นะครับเราจะได้ถึงหกสิบแต้มเลยทีเดียวนะครับเกมนี้ก็แต้มมันก็ประมาณหลักร้อยครับร้อยกว่านะครับอาจจะถึงร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบเลยนะครับถ้าวางแผนการเล่นดีๆอ่ะแค่นี้แหละครับก็แต้มมันก็มีประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นเกมเกมนี้กันเลยแล้วกันนะครับโดยวิธีการเล่นเกมเกมนี้แหละเดี๋ยวผมจะต้องอธิบายตรงส่วนของ Player Board ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น map มันกว้างเนี่ยผมอาจจะค่อยๆขยายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อกี้นะครับตอน setup เนี่ยผมลืมอธิบายไปตรงนี้นิดนึงนะครับหลังจากที่เราเลือกทิ้งการ์ดตาม tile ที่เราเลือกมาแล้วนะครับมันจะบอกว่าที่เมืองไคโรเนี่ย tax ของไคโรของเราเนี่ยมันจะได้เดินไปสองช่องนะครับอ่าเราก็เดินเดินไปสองช่องนะครับก็เดินหนึ่ง สองนะครับมันก็เดินมาช่องนี้โอเคนะครับต่อมานะครับเกมเกมนี้วิธีการเล่น mechanic มันเป็นยังไงนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับอย่างแรกเลยเรานะครับจะสามารถเล่นการ์ดได้สามใบเท่านั้นนะครับตามพื้นที่สีฟ้าๆตรงนี้นะครับตอนเริ่มต้นนะครับจริงๆแล้วมันเล่นได้สูงสุดห้าใบนะครับแต่ว่ามันมีเงื่อนไขกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงครับเราจะทำการเล่นการ์ดสามใบนะครับผมก็เลือกมาสามใบเลยสมมุติว่าผมเลือกมาแบบมั่วๆแล้วกันนะครับเลือกเสร็จนะครับวางการ์ดอย่างนี้ไว้วางการ์ดคว่ำไว้ก่อนนะครับทุกคนจะวางการ์ดคว่ำแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดพร้อมๆกันนะครับแล้วก็จากนั้นเราก็เปิดการ์ดนะครับให้เพื่อนๆเห็นเพื่อนก็เปิดทุกคนพร้อมกันเราจะไม่มีสิทธิ์มาเปลี่ยนแล้วนะเห็นของเพื่อนปุ๊บเราจะมาเปลี่ยนอย่างนี้ไม่ได้นะครับจากนั้นเราก็ทำการเล่น action ไปนะครับเล่น action ไปปุ๊บเล่น action ของการ์ดถ้าใช้การ์ดทำ action ปุ๊บมันก็จะพลิกนะครับถ้าใช้การ์ดทำ action ปุ๊บอีกมันก็จะพลิกเราก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับจนทุกคนผ่านนะครับจะจบหนึ่งรอบนะครับโดยที่นะครับเวลาจบหนึ่งรอบเสร็จนะครับเราจะได้เลือกทำการเก็บการ์ดหนึ่งคอลัมน์นะครับที่เราต้องการเก็บขึ้นไปเลยนะครับสมมติว่าผมเก็บที่คอลัมน์นี้แล้วกันนะครับการ์ดที่เราเล่นไปแล้วนะครับมันก็จะถูกไปวางเติมเข้าไปในส่วนพื้นที่ที่ไม่สามารถเล่นการ์ดได้แบบนี้นะครับรอบหน้ามาครับผมก็เล่นการ์ดใหม่เหมือนเดิมนะครับสามใบนะครับเล่นเสร็จนะครับผม ก็เลือกเก็บหนึ่งคอลัมน์ที่เราอยากจะเก็บนะครับ ผมเลือกเก็บคอลัมน์นี้แล้วกันนะครับ มันก็จะเอาสามใบนี้ไปวางต่ออย่างนี้นะครับนะครับ ก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อ่า โอเคนะครับ mechanic มันก็เป็นอย่างนี้ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าวิธีการทำ action ของเกมนี้มีอะไรบ้างนะครับ ขออนุญาตกลับไปที่แบบเดิมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเลือกการ์ดเล่นก่อนนะครับ ให้เพื่อนจะได้สาธิตได้หลายๆอย่างนะครับ อ่า สมมติว่าผมเล่นการ์ดไปอย่างนี้แล้วกัน สมมติว่ามันคว่ำก่อนนะครับ แล้วเราบอกเพื่อนทุกคนนะครับว่าพร้อมหรือยังนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ทำการเปิด การ์ดขึ้นมานะครับ action เกมนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ให้เราดูที่ reference sheet ตัวนี้เลยหรือ playmat ของเรานั่นเองนะครับอ่ามันจะสะท้อนนิดนึงนะครับ โดยที่อย่างแรกนะครับ เขาบอกว่าเราสามารถ use หนึ่ง or more card นะครับ of one type of good นะครับ to buy a card นะครับ หมายความว่าไงนะครับ เราสามารถเลือกใช้การ์ดของเราเนี่ยไปซื้อการ์ดตรงตลาดได้นะครับ โดยที่เวลาเราจะเลือกใช้นะครับ ต้องใช้การ์ดที่เป็นประเภทเดียวกันเท่านั้นนะครับในการซื้อหนึ่งครั้งนะครับ สมมุติว่าอ่านี่ผมลงมาประเภทไม่เหมือนกันเลย ผมจะใช้การ์ดเนี่ยนะครับไปซื้อการ์ด เวลาเราจะไปซื้อการ์ดนะครับเขาบอกว่าให้ดูรูปสัญลักษณ์ลังตรงนี้นะครับ มันคือมูลค่าของที่เราจะไปซื้อนะครับ หมายความว่าถ้าผมพลิกการ์ดใบเนี้ยเนี่ยผมมีค่าสองนะครับ โดยการที่เวลาผมจะไปช็อปเนี่ยผมก็ดูเลยนะครับ การ์ดแต่ละใบนะครับมันก็จะมีมูลค่าตรงนี้ของมันนะครับ แล้วก็มันจะมีข้างล่างบอกด้วยว่าบวกหนึ่งบวกศูนย์บวกหนึ่งอะไรนะครับ ค่ามันก็จะแพงนะครับ ผมก็ดูว่าอันที่ผมสามารถซื้อได้แล้วกันนะครับ อันนี้มันสะท้อนนิดนึงนะครับ ผมขอซื้อการ์ดใบนี้แล้วกันนะครับ เวลาเราซื้อการ์ดใบนี้นะครับ ค่าของมันคือหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้มันบวกศูนย์เพราะฉะนั้นผมซื้อได้เกมนี้ไม่มีทอนนะครับ เลือกซื้อการ์ดได้ใบเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่าเหลือหนึ่งมันจะไปซื้อการ์ดใบอื่นเพิ่มไม่ได้นะครับ เวลาซื้อมาปุ๊บก็เก็บการ์ดขึ้นไว้บนมือของเราอย่างนี้นะครับ และการ์ดใบใหม่นี้ยังไม่เติมจนกว่าจะจบรอบนะครับ อันนี้ก็คือ action ที่หนึ่งนะครับที่เราสามารถได้นะครับ หรือนะครับเราสามารถพลิกการ์ดนะครับอ่าพลิกอย่างนี้นะครับพลิกปุ๊บนะครับพลิกไปเฉยๆเลยไม่ต้องซื้อการ์ดนะครับ แล้วก็มีเลขสองใช่ไหมครับ เราสามารถไป advance track ของเราทั้ง สี่ เมืองได้นะครับ ว่าเราจะขึ้น track ไหนนะครับ สมมุติว่าผมอยากได้ความสามารถของ track นี้แล้วกัน เดี๋ยวความสามารถของแต่ละ track เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังทีหนึ่งผมมาขึ้นไปเลยสอง track นะครับ เพราะมันมีค่าเป็น สองลังนะครับ อันนี้คือ action ที่หนึ่งนะครับก็คือการใช้ลังนะครับ ต่อมานะครับ action ที่เราสองที่เราสามารถใช้ได้นะครับ ผมขอพลิกอันหนึ่งเพราะว่ามันต้องใช้หมวกนะครับ สัญลักษณ์หมวกคืออะไรนะครับ สัญลักษณ์หมวกก็คือการเอาเมืองแต่ละสีนะครับออกไปสร้างนั่นเองนะครับ ทีนี้สมมุติว่าผมมีอยู่สองใช่ไหมครับ ผมขอใช้ action action ที่สองนะครับนี่ action ของการ use all of your expansion card to expand หนึ่ง company ครับก็คือการขยายโรงงานของเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าเราจะเลือกขยายสีไหนก็ได้ สมมติว่าขอพลิกการ์ดใบนี้นะครับ มีอยู่สองหมวกนะครับ ก็จะมีค่าสอง point ในการขยายโรงงานนะครับ ทีนี้อาจเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขยายโรงงานนิดนึงนะครับ การขยายโรงงานเนี่ยเราก็เลือกเลยนะครับ ว่าเราจะขยายสีไหน สมมุติว่าผมเล่นสีแดงนะครับ ผมก็อยากจะขยายให้กับสีแดงนะครับ โดยที่หยิบโรงงานหนึ่งอันนะครับของเมืองสีแดงเนี่ยวิธีการหยิบจะหยิบจากเมืองบนสุดเสมอนะครับ แต่จะหยิบคอลัมน์นี้คอลัมน์นี้คอลัมน์นี้คอลัมน์ไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ ผมก็เอาอันนี้มาครับออกมาวางนะครับ การ วางนะครับข้ามเส้นสีขาวหนึ่งเส้นอย่างเงี้ยจะใช้หนึ่ง point นะครับผมก็เอานี้วางได้หนึ่ง point นะครับจากนั้นถ้าเราจะขยายต่ออันเดิมก็ได้นะครับแล้วก็ดูว่ามันข้ามกี่เส้นนะครับถ้าข้ามหนึ่งเส้นเนี่ยสมมติว่าผมเอานี้มาก็ข้ามหนึ่งเส้นผมก็ใช้หนึ่ง point สอง ช้อย สอง point เนี่ยหมดแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะข้าม สองเส้นอย่างเงี้ยนะครับต้องใช้ถึงสอง point เลยนะครับถึงจะข้ามได้โอเคนะครับพอเราเอาเมืองไปวางเสร็จนะครับเราก็จะได้โบนัสหรือ benefit ตามที่เราเอาเมืองไปวางนะครับอย่างอันเนี้ยผมได้สองการเขียนหนังสือนะครับอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายสองการเขียนหนังสือคืออะไรอันนี้ก็คือได้เงินหนึ่งบาทนะครับเราก็ได้เงินหนึ่งบาทมาทันทีนะครับอ่ามาเก็บไว้ที่เราได้เลยนะครับสองการเขียนหนังสือคืออะไรนะครับสองการเขียนหนังสือให้ไปดูที่ track ด้านบนตรงนี้นะครับการเขียนหนังสือเนี่ยเราจะมีเห็นไหมครับถ้าหยิบอ่าเลเวล A นะครับกอง A นะครับก็จะได้ก็จะใช้หนึ่งหนังสือนะครับถ้าหยิบกอง C เนี่ยจะใช้สองหนังสือเนี่ยกอง B ก็ยังจะใช้แค่หนึ่งอยู่นะครับตะกี้ผมได้มาสองการเขียนหนังสือใช่ไหมครับผมก็เลือกเลยว่าผมจะหยิบจากอันไหนก็ได้นะครับแต่เรื่องของหนังสือที่เราหยิบมาเนี่ยมันจะส่งผลอะไรกับการเดิน track การเขียนหนังสือของเราเดี๋ยวผมไปอธิบายอีกทีหนึ่งผมไม่หยิบมาก่อนแล้วกันแล้วเขาบอกว่านะครับถ้าเกิดเราไม่อยากหยิบเลยนะครับเราสามารถเอาทุกๆหนึ่งที่เราได้เนี่ยครับไปเป็นเงินหนึ่งบาทสมมติเมื่อกี้ผมได้สองผมก็สามารถเอาเงินสองบาทได้เลยโดยที่ผมไม่หยิบหนังสือนะครับแต่นี้ผมขอเลือกหยิบหนังสือแล้วกันผมได้หยิบสองอันนะครับ ผมขอหยิบอันนี้กับอันนี้ละกันนะครับหยิบ A ไปสองอันนะครับอันนี้เวลาเราหยิบเนี่ยหยิบปุ๊บมันก็จะเติมทันทีนะครับแต่ผมก็เอา tile A นะครับมาเติมอ่าผมก็เติม tile A เติมทันทีเลยครับสองอันวางไว้ตรงนี้จากนั้นกลับมาที่ player board ของเรานะครับเวลาเราได้ตัว tile หนังสือมานะครับก็ให้เราเอามาวางไว้บนตรง player board ของเรานะครับที่มันมีรูปหนังสืออยู่นะครับเราก็วางไปเลยนะครับ วางเรียงไงก็ได้เพราะเราหยิบมาพร้อมกันนะครับอ่าวางไว้แค่นี้นะครับแต่ที่นี้สังเกตดูดีนะครับมันจะมีที่เป็นรูปตัว A แล้วก็มีตัวขีดค่าหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าเกิดเราจะวางหนังสือตรงช่องนี้นะครับเราจะเอา tile ที่เป็นเลเวล A มาวางไม่ได้นะครับต้องเป็น B เท่านั้นนะครับหรือ C นะครับ B หรือ C เท่านั้นจะวาง A ไม่ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการวางหนังสือเดี๋ยวการเดินหนังสือเนี่ยเดี๋ยวว่ากันทีนึงทำยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็น action ที่สองนะครับในการสร้าง company นะครับแต่ทีนี้นะครับมันจะมีการเรื่องของการเตะ company เพื่อนนะครับกรณีที่แบบโอ้ต่างคนต่างขยายเพื่อนก็ขยายสีดำมาใช่ไหมครับขยายเข้ามาอย่างนี้นะครับไอ้ตรงนี้สังเกตดีมันจะมีสอง สองวงนะครับเข้ามาวางอันนึงเนี่ยยังไม่ได้ของนะต้องเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับมันเป็นเมืองด้านในนะครับก็จะได้อีกนะครับแต่ทีเนี้ยการที่เราจะ เตะเพื่อนนะครับจะเตะสีแดงเนี่ยเราสมมุติว่าสีดำอยากจะเตะสีแดงแล้วจะขยายไป ทับเมืองสีแดงนะครับเราต้องใช้ action point เพิ่มอีกหนึ่งนะครับสมมุติว่าตะกี้เนี่ยผมได้มาสามนะครับผมจะขยายสีดำเข้าไปเนี่ยข้ามมาเนี่ยใช้หนึ่งนะครับเตะเพื่อนเนี่ยใช้หนึ่งก็คือใช้ไปสองแล้วแล้วผมก็จะได้โบนัสด้วยที่ครั้งที่ลงมาใหม่เนี่ยหรือการลงทับกันไปทับกันมาเนี่ยมันทำให้โบนัสตรงนี้ทุกคนที่ได้มาลงเนี่ยก็จะได้ benefit ไปด้วยนะครับสีแดงเนี่ยก็จะกลับไปนะครับเอาไปวางไว้เราจะให้ไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็เหลือหนึ่ง action point นะครับอย่างนั้นผมผมก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับทีนี้กรณีที่เราสามารถปลดบ้านไปนะครับปลดบ้านไปแล้วมันอย่างนี้อ่าผมขอสมมุติแล้วกันถ้าปลดบ้านไปอย่างนี้แล้วนะครับถ้าเราปลดบ้านไปช่องสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับจะเห็นไหมว่ามันจะมีรูปสองเงินอยู่นะครับ ทุกๆครั้งที่สีแดงโดนเตะมาเนี่ยเราจะเอาบ้านหลังเนี้ยมาปิดสองเงินเนี่ยของสีแดงไม่ได้นะครับ อันนี้คือห้ามเลยเฉพาะช่องสุดท้ายนะครับ เราต้องเอามาวางไว้ตรงนี้ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเรายิ่งพยายามขยายเมืองของเรานะครับ โดยลงไปในแถวเดียวเนี่ยให้ถึงช่องสุดท้ายเนี่ยให้ได้ไวที่สุดเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีกับเราในการสกอร์แต้มตอนจบเกมนะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันมีสองเหรียญเลย มันจะคูณกับ tax ที่เราเล่นได้ในแต่ละของเมืองเมืองนั้นของสีสีนั้นได้นะครับทำให้เราได้แต้มมากยิ่งขึ้นนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการขยายเมืองนะครับ ต่อมานะครับ action ที่สามนะครับก็คือการใช้เจ้า bookkeeper นะครับการ์ดเนี่ยในการเขียนหนังสือนะครับ bookkeeper card การ์ดเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ คือตัวนี้ตัวนี้เลยครับแต่ว่าเราต้องเล่นการ์ดก่อนนะเราถึงจะใช้ action นี้ได้นะครับ สมมุตินะครับสมมุติให้ดูอ่ะอันนี้อยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะใช้ action bookkeeper card นะครับเริ่มยังไงนะครับเขาบอกว่าเรานะครับสามารถจ่ายสองบาทนะครับเพื่อพลิกหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งของเราก็ได้นะครับ แต่พลิกเล่มแรกไม่ได้นะที่เราต้องต้องเขียนเนี่ยอันแรกเนี่ยเราพลิกไม่ได้เราจะพลิกเล่มที่เราเพิ่งซื้อมาตะกี้เนี่ยเล่มใดเล่มหนึ่งก็ได้นะครับ ผมก็พลิกเลยนะครับ ผมเอาอันนี้แล้วกันนะครับ น่าจะทำไม่ได้นะครับหยิบมาเฉยๆนะครับเอามาพลิกจากนั้นนะครับผมนะครับจะทำการเขียนหนังสือ อันนี้มันมี หนึ่งเอ็กซ์ หมายความว่าเราพลิกได้แค่หนึ่งเล่มนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการเขียนหนังสือโดยเอาตัวเนี้ยเดินมาที่นี่นะครับ การที่มันจะเขียนตรงนี้ได้เนี่ยมันต้องมีด้านบนเนี่ยครับตัว tag หนังสือเนี่ยที่เราต้องสังเกตนะครับ ด้านบนคือ requirement นะครับที่มันต้องการนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยครับจะเป็น benefit ที่เราได้นะครับจากการทำนะครับ สมมติว่าผมเนี่ยมัน request สองกระเทียม ผมไม่รู้ว่ามันคือผลไม้อะไรนะครับ หรือมันคือผักชนิดไหนนะครับ ก็คือเนี่ยรูปมันตรงกันนะครับ ผมก็เดินมาหนึ่งช่องแล้วผมก็พลิกไปนะครับ ถ้าเรามีของไม่ถึงเนี่ยเราจะเดินมาไม่ได้นะครับ แล้วผมก็จะได้เงินหนึ่งบาทนะครับ แต่ทีนี้นะครับถ้ากรณีที่ผมมีอ่าสมมุติว่าผมเอานี้มาก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าผมในกรณีเนี่ยถ้าผมมีสองอันนี้แล้วก็หนึ่งกล้วยนะครับ ซึ่งมันตรงกับอันนี้ด้วยนะครับ สมมุติว่าเราจะเดินแบบทะลุ คือเกมไอตัวเนี้ยมันเดินอ่ะเวลามันเดินมันเดินทะลุมาได้เลยนะครับ ถ้าเราจะเดินทะลุเนี่ยเราก็ดูว่ามัน request เพียงพอไหม อันนี้ก็ใช้สองนะครับ อันนี้ก็พอ อันนี้ก็ใช้สองนะครับก็พอนะครับ แล้วก็ใช้หนึ่งกล้วย คือมันสองกับสองเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีสี่นะครับ ก็คือมี tile ละสองเนี่ยอย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับหนึ่งกล้วยเนี่ยผมก็สามารถเดินมาถึงนี้ได้เลย จะได้ benefit แค่ข้างล่างอันนี้อันเดียวหนึ่งอันนี้ที่เราเดินผ่านมาก็ไม่ได้นะครับ ก็แค่เป็นทางผ่านที่เราเดินมาได้เฉยนะครับ ผมก็จะได้เงินหนึ่งบาทเพิ่มนะครับจากการเขียนหนังสือนะครับสองอันนี้เราก็ใช้เขียนหนังสือนะครับ เราก็พลิกไปโอเคนะครับ อันนี้ก็คือ action ของการเขียนหนังสือนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้ตัวอีกสองเขียนหนังสือนะครับ เราก็ไปเลือกตรง main board นะครับว่าเราจะเอาไหนหรือเราจะเอาเงินก็ได้นะครับ แล้วแต่เกมนี้เงินมีค่ามากนะครับ เวลาเราจะเอามานะครับ ต่อมานะครับ action ที่สี่นะครับก็คือการใช้ตัวตัวอ้วนสีใส่ชุดสีขาวเนี่ยนะครับ มันคืออะไรนะครับ สมมุติว่าผมมีตัวอ้วนแล้วกัน มันมีตัวนี้กับตัวไหนอีกโอเค เริ่มต้นมาไม่มีอ่ะสมมุติว่าผมใช้ตัวอ้วนนะครับ การใช้ตัวอ้วนสีขาวนะครับ ก็คือการได้ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นพ่อค้าเพชรนะครับ มันก็จะได้เพชรเนี่ยก็คือได้หนึ่งเพชรผมก็เดินหนึ่งเพชรเนี่ยครับแล้วก็ได้เงินสองบาทแค่นั้นเอง อย่างที่ผมบอกนะครับว่า tag ตัวอ้วนสีขาวเนี่ยมันจะเดินเพชรมานะครับ แล้วเวลามันเดินข้ามมาเนี่ยมันจะเป็นแต้มตอนจบเกมด้วยนะครับ แล้วการเขียนหนังสือการเพชรมันจะมี benefit อะไรเพิ่มให้เราอีกนะครับ อย่างแรกเลยดูที่เพชรก่อน เพชรเนี่ยถ้าเกิดเรามาถึงช่องเนี่ยครับช่องที่มันมีประกายเพชรโปรยลงมาข้างล่างนะครับหมายความว่าอะไรครับหมายความว่ารอบหน้านะครับผมสามารถปกติแล้วเราจะหมอบการ์ดได้แค่สามใบใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเพชรเราอยู่ช่องนี้แล้วนะครับเราจะสามารถหมอบการ์ดได้สี่ใบเลยหมายความว่าเราจะมี action เล่นเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงการเขียนหนังสือนะครับถ้าสมมุติว่าอ่ะผมยืม tile นี้มานะครับถ้าสมมุติว่าผมเขียนหนังสือมาจนถึง tile ตรงนี้นะครับตรงช่องนี้ได้นะครับผมก็จะสามารถเล่นหมอบการ์ดได้อีกใบหนึ่งอ่าหมายความว่าผมก็จะมี action มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าคุณก็ต้องซื้อการ์ดเล่นให้ด้วยเยอะๆด้วยนะครับเพราะงั้นเวลาคุณมีโอกาสได้เล่นห้าอันก็ห้าการ์ดก็จริงแต่การ์ดคุณไม่พอก็มีค่าเท่านั้นนะครับเพราะว่าการ์ดมันจะไปกองอยู่ข้างบนหมดนี้เวลาเราไปกองการ์ดข้างบนเนี่ยมันก็จะมีอยู่ห้าแถวอย่าลืมนะครับก่อนเอาก่อนที่เราจะเอาการ์ดขึ้นไปกองข้างบนเนี่ยเลือกก่อนนะครับว่าเราจะเก็บแถวไหนสมมติผมเก็บแถวนี้นะครับอันนี้ก็จะย้ายขึ้นไปทิ้งข้างบนอย่างนี้นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือ action การเล่นเพชรนะครับต่อมานะครับ action สุดท้ายนะครับก็คือ action ของ worker placement นั่นเองนะเรามาดู action ของ worker placement นะครับ action ของ worker placement นะครับดูตรงนี้นะครับมีอยู่แค่นี้นะครับง่ายๆเลยมีอะไรบ้างนะครับช่องแรกนะครับอันนี้ก็คือการแย่ง first player marker token นะครับหมายความว่าคุณจะเป็นผู้เล่นคนแรกในรอบถัดไปนั่นแหละครับแต่ว่ามันมีหนึ่งห้ามนี่หมายความว่าอะไรครับเกมนี้มันจะเล่นกันไปเรื่อยๆใช่ไหมครับในในรอบเล็กมันก็จะวนกันไปเรื่อยๆเนี่ยเขาบอกว่าคนที่เป็น first player ในรอบปัจจุบันเนี่ยในรอบเล็กอันแรกเนี่ยห้ามมาลงตรงนี้คนแรกหมายความว่าคือแบบคุณจะกัก first player ไม่ได้นะครับถ้าในรอบแรกไม่มีใครลงคุณก็สามารถมาลงตรงนี้ได้นะครับแล้วเวลาที่เราลง first player เนี่ยเราจะได้หนึ่ง track การเขียนหนังสือด้วยนะครับแล้วเราก็ไปเลือกดูด้านบนได้เลยนะครับจากต่อมานะครับช่องนี้ก็คือเราจะใช้ถ้าเกิดเรารวยมากๆนะครับการซื้อการ์ดเนี่ยเราจะใช้เงินในการซื้อก็ได้นะครับโดยที่เราลงช่องนี้เนี่ยเราจะต้องจ่ายเงินหนึ่งบาทนะครับแล้วก็การ์ดเนี่ยมันใช้ลังเท่าไหร่นะครับเราก็จ่ายเงินไปตามนั้นนะครับต่อมานะครับอันนี้ช่องนี้ก็คือการทำลายการ์ดทิ้งนะครับบางครั้งการ์ดที่อยู่บนเรามันมีเยอะมากแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีคุณค่าอะไรกับเรานะครับเราสามารถเอาการ์ดมาขายได้นะครับโดยที่เวลาขายนะครับสัญลักษณ์ลังที่อยู่บนการ์ดเนี่ยก็จะเป็นเงินให้กับเรานะครับอย่างพอถ้าเกิดผมขายไปนี้ไปเนี่ยผมจะได้หนึ่งบาทนะครับบวกกับโบนัสพิเศษอีกสองบาทนะครับจะกลายเป็นสามบาทนะครับต่อมา action สี่ action ตรงนี้นะครับก็คือคุณต้องมั่นใจว่านั้นตอนเปิดการ์ดมานะครับคุณมีการ์ดพวกนี้เยอะที่สุดนะครับโดยอย่างเช่นก็คือกล้วยนะครับสมมุติว่าผมเปิดมาแล้วผมมีกล้วยเยอะที่สุดผมก็จะสามารถมาทำ action ตรงนี้ได้นะครับถ้าเปิดมาเท่ากันก็ต้องรีบชิงจังหวะนะครับมาทำ action เพราะว่า worker placement ก็คือมันลงทับกันไม่ได้นะครับอย่างอันเนี้ยถ้าเปิดมาสมมุติว่าเปิดมาผมมีกล้วยอยู่สี่อันนะครับผมก็ได้ทำ action ตรงนี้นะครับเพราะมันเป็นสี่กล้วยแล้วก็มีสัญลักษณ์บวกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเล่นมาเยอะๆเนี่ยเราก็จะได้ทำ action ของแต่ละ track ด้วยนะครับก็คือ action พวกนี้มันไม่มีอะไรครับก็คือการเดิน track ต่างๆนั่นเองนะครับอย่างถ้าเกิดผมมีกล้วยเยอะเนี่ยผมก็จะเดิน track ถ้าเมื่อกี้ผมมีกล้วยสี่ใช่ไหมครับกล้วยอ่ะเอากล้วยมาให้ดูดีกว่าอ่ะถ้าเกิดผมเปิดการ์ดมานะครับแล้วผมเล่นการ์ดสองใบเนี้ยนะครับสี่และตอนรอบนั้นเนี่ยผมมีกล้วยมากที่สุดนะครับผมก็สามารถมาทำ action ตรงนี้ได้ปุ้งนะครับผมก็จะได้เดิน track ของ Craft Town นะครับเดินไปอีกสาม track นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับจากนั้นแล้วก็มันจะได้บอกว่ามันได้เพชรเพิ่มอีกหนึ่งนะครับผมก็เดิน track เพชรในที่ player board ผมไปนะครับอีกหนึ่ง track นะครับทีนี้นะครับเราสังเกตดีๆนะครับตรง track การเดินของ แต่ละเมืองนะครับมันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้บอกอยู่นะครับก็คือถ้าเราเดินมาถึงนะครับเราจะได้เงินหนึ่งบาทนะครับแต่ถ้าเกิดสีอื่นเดินมาถึงนะครับสีอื่นจะได้เงินเราก็จะได้เงินด้วยนะครับคนที่มาถึงคนแรกเนี่ยก็จะได้เงินต่อไปทบไปเรื่อยๆสมมุติถ้าเล่นสี่คนแล้วผมมาถึงคนแรกนะคนที่สี่มาเหยียบเนี่ยหมายความว่าผมจะได้เงินทั้งหมดสี่รอบเลยนะครับว่าทุกครั้งที่เขามาถึงเนี่ยมันก็จะส่งเงินให้กับคนที่มาถึงก่อนหน้านั้นด้วยโดยที่คนที่สามมาถึงเนี่ยคนที่สองคนที่หนึ่งก็ได้เงินอีกนะครับแต่คนที่หนึ่งจะได้เงินเบิ้ลเยอะสุดนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเดินมาถึงตรงช่องที่มันมีความสามารถตรงนี้นะครับเราก็จะสามารถใช้ benefit ของความสามารถตรงนี้ได้นะครับทุกเมืองเลยมันก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิด track เมืองนะครับเดินมาถึงช่องนี้แล้วเราจะเดินข้ามมาช่องนี้ได้เนี่ยเราต้องจ่ายเงินก่อนห้าบาทนะครับอ่ามาตรงนี้ก็ได้เงินสองบาทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดข้ามไปช่องนี้เนี่ยต้องจ่ายเงินสิบบาทเลยแต่ว่ามันคุ้มมากเลยเพราะเราได้เก้าหุ้นเลยนะครับของ Cape Town นั่นเองนะครับอ่ะตะกี้ผมเดินมาทางไหนแล้วสอง หนึ่ง สอง สามอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะผมมีหนึ่งหุ้นแล้วแล้วตอนนี้มันปลดไปหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะผมมีสี่แต้มแล้ว <laughs> โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการทำ action ตรงนี้ต่อมานะครับฝั่งขวานี่คืออะไรฝั่งขวาเนี่ยอันนี้ครับเวลาที่เราเลือกทำ action สี่ action เนี่ยนะครับเราจะได้ tile พิเศษพวกนี้ไปเพื่อใช้ในรอบหน้านะครับ tile นี้คืออะไรเป็น tile ที่ทำให้เราเขียนหนังสือได้นั่นเองนะครับเหมือนกับที่เรามีในตอนเริ่มต้นเกมนั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีหลายๆตัวเราก็จะเขียนได้หลายๆรอบนั่นเองนะครับอันนี้เวลาเราได้อันนี้ไปนะครับมันก็จะไปอยู่ที่ player board เรานะครับเราก็สามารถเลือกนะครับหนึ่งการ์ดของเราแล้วไปใส่ไว้อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะบวกค่ากล่องของการ์ดใบนั้นให้เป็นอีกหนึ่งนะครับแต่ว่ามันจะมีอันนี้จ่ายแค่หนึ่งบาทครับนอกนั้นจ่ายสองบาทหมดเลยนะครับต่อมานะครับพ่อค้าเพชรนี่นะครับพ่อค้าเพชรอ่ะพ่อค้าเพชรตัวนี้มันมีบอกอยู่นะครับว่ามันได้สองเพชรแล้วมันก็จะได้เพชรตามไอ้ขาวที่เรามีอยู่เล่นในรอบนั้นนะครับโดยที่มันไม่นับตัวนี้นะตัวที่เราเล่นไปตัวเนี้ยมันจะไม่นับมันจะไปนับอีกตัวอื่นแทนนะครับที่เรามีอ่าสมมุติว่าผมมีตัวนี้แล้วกันนะครับมันไอ้ขาวเหมือนกันแหละแต่แค่มันใส่ชุดคนละสีเฉยๆนะครับสมมติว่าผมเล่นการ์ดใบนี้ใช่ไหมเล่น action ของใบนี้ครับทุกครั้งที่เราเล่น action อ่ะผมลืมบอกไปเราต้องพลิกด้วยนะครับว่าเราทำการเล่น action ตัวนี้ไปแล้วนะปุ๊บเดิน track เพชรไปเลยสองนะครับแล้วก็ได้เดิน track เพชรอีกหนึ่งนะครับตามไอ้สีขาวที่เรามีก็คือมีเรามีตัวนี้นะครับเราก็พลิกไปก็ได้เดินทั้งหมดสาม track นั่นเองนะครับต่อมานะครับอันนี้ก็จะได้สองหมวกนั่นเองอ่าเรื่องหมวกก็คือการสร้างโรงงานนะครับนี่แหละครับ action action ของเกมมันก็มีอ่าทั้งหมดประมาณนี้นะครับเราก็ผัดกันเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับจนอ่าพอเราเล่นกันจบปุ๊บนะครับขึ้นต้นรอบสองเนี่ยเงินตรงเนี้ยนะครับก็จะถูกเอามาวางไว้นะครับตรงเลขสองอย่างนี้นะครับหมายความว่าอะไรถ้าคุณหยิบหนังสือที่อยู่ตรงกับเงินไปเนี่ยคุณก็จะได้เงินไปด้วยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นตัว track นับรอบด้วยนะครับจนเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับจนมันเติมเต็มรอบนั้นก็จะเป็นรอบสุดท้ายจบเต็มจบเกมแล้วก็มาคิดแต้มตามที่ผมอ่าได้บอกไปเมื่อตอนต้นนะครับว่าคิดแต้มจากตรงไหนบ้างนะครับโอเคนะครับทีนี้เรามาดูส่วนเพิ่มเติมนิดนึงนะครับกรณีที่มันมีอยู่ track พวก track ตามเมืองต่างๆนะครับอย่าง track เมืองเนี่ยนะครับสมมุติว่าผมเดินมาถึงตรงเนี้ยนะครับเขาบอกว่าทุกครั้งที่ผมไปทำการซื้อการ์ดตรงเนี้ยนะครับถ้าเกิดผมเอากล้วยไปซื้อการ์ดเนี่ยกล้วยมันจะเป็นส่วนลดการค่าการซื้อให้กับเรานะครับแล้วก็อันนี้นะครับทุกอย่างเลยถ้ามาถึงช่องนี้ได้นะครับทุกอย่างเลยนะครับสามารถลดได้หนึ่งนะครับส่วนฝั่งนู้นมีอะไรนะครับฝั่งนู้นมีหมวกนะครับก็เราจะสามารถมีหมวกเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเวลา เราเล่นในแต่ละรอบนะครับ แล้วก็มีฝั่งนู้นมีอะไรนะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยมันจะไกลๆนิดนึง <laughs> ก็จะเป็นจริงๆดูใน rulebook ก็ได้นะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นเรื่องของการขายการ์ดนะครับ ปกติขายการ์ดเนี่ยเราได้เงินแค่ สอง บาทนะครับ แต่ว่าตรงนู้นเขาบอกว่าถ้าเราขายการ์ดเนี่ยเราจะได้เงินเพิ่มเป็น สาม บาทนะครับโบนัสพิเศษจากการขายการ์ด แล้วก็ตรงนู้นเนี่ยถ้าเกิดเราขายการ์ดที่เป็นรูปหมวกเนี่ยเราจะได้เงินเพิ่มอีก แปด บาทเลยนะครับ แต่ว่าเวลาเราจะทำ action ตรงนั้นนะครับ มันเป็นรูปกลมๆใช่ไหมครับ เราก็ต้องเอาตัว worker placement ของเราไปวางด้วย ถ้าเกิดเราจะใช้ แต่ว่าเราจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราเดิน track มาถึงนะครับ เราถึงจะใช้ได้ ตรงฝั่งซ้ายตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราจ่ายเงิน สอง บาทนะครับ เราจะได้เลือกเพิ่มเพจสองกับเดินซื้อหนังสือหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามาถึงตรงนี้เลยก็จะสามารถได้ได้อย่างละสองเลยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับนี่แหละครับเกมมันก็จะประมาณนี้แหละครับหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับรูปแบบ flow ของการเล่นเกมนี้นะครับก็ผลัดกันทำ action ไปเรื่อยๆเนาะจนทุกคนทำครบหรือผ่านหมดปุ๊บเราก็จบหนึ่งรอบนะครับแล้วเราก็เริ่มเล่นรอบใหม่ใครแย่ง first player ก็เอา first player ไปนะครับแล้วก็เล่นวนตามเข็มไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับวิธีการเล่นแล้วก็ flow ของ Mombasa นี่ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยลองเล่นก็ลองมาเล่นดูนะครับผมว่าเกมนี้นี่มันมากเล่น สามถึงสี่ คนกำลังโอเคสองคนไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันอาจจะดูจืดๆนิดหน่อยเพราะว่าไอ้ตรงการเอาตัว Factory เนี่ยเข้ามาขยายในแผนที่เนี่ยมันต้องอาศัยการแบบเหมือนจะร่วมมือกันบ้างหักหลังกันบ้างนะครับเหมือนกับเฮ้ยเรามาเชิญเชิญชวนเพื่อนให้มาขยายเมืองสีแดงกันไปเยอะเพราะเรายิ่งขยายอย่างที่ผมบอกนะครับยิ่งเราขยายไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะปลดปลดสัญลักษณ์เงินเนี่ยที่มันจะเป็นตัวสกอร์แต้มตอนจบเกมให้กับเราด้วยนะครับแต่ว่าเพื่อนที่เล่นเมืองสีดำเขาก็ไม่ยอมใช่ไหมครับพอเราเขาเห็น track ของเราเยอะแล้วก็เมืองตรงนี้มันหลุดไปเยอะเขาก็ต้องขยายเมืองมากินเมืองสีแดงเรานะครับมันก็จะแย่งกันไปเงี้ยดันผัดผัดกันไปดันกันไปดันกันมาเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับก็สนุกดีนะครับโอเคนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการ Board Game Overview นะครับเกมที่มีชื่อว่า Mombasa เองเกมนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอยู่อันดับที่ หกสิบเจ็ด ของ BoardGameGeek นะครับก็ยังไงหวังว่าเพื่อนๆนะครับถูกใจครับกับการรีวิวในครั้งนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับบ๊ายบาย
Let it go, take my body go. Take our bodies higher and higher.